สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง NSZ Channel นะคะ วันนี้นุกกลับมาอีกครั้งพร้อมกับการรีวิวเกมมือถือที่มีชื่อว่า Seven Guardian หรือภาคีผู้พิทักษ์นั่นเองนะคะ เป็นเกมแนว Defense RPG ค่ะ จากค่าย 433 Creative Lab นะคะ ผู้พัฒนาเกมจากประเทศเกาหลีใต้ ที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะคะ โฆษณาเด้งทำให้เราเนี่ยอยากซื้ออ่ะ NSZ เติมไปแล้วด้วยนะไม่ใช่อะไร ไม่ธรรมดาเลยนะ เนี่ยค่ะน่าเจ็บใจมากเลยมีคนมาบุกรุกฐานผมอีกแล้วเนี่ยดีนะว่ารอบที่แล้วนี่มีคนมาบุกแต่ว่าผมชนะไปนะก่อนหน้านี้นี่แอบมาบุกนี่ดูสิแพ้รัวๆกำลังคิดในเรื่องของการ อัปเกรดนะเพิ่มเติมเติมตังค์เพิ่มเติมนะเพื่อที่ว่ามีคนมาสู้กับผมแต่ผมจะชนะเขานะอันนี้เป็นกิจกรรมนะคะทางผจญภัยของนุกที่ยังค้างคาอยู่นะเดี๋ยวไว้ค่อยมาทำ เปิดเกมมาค่ะเราก็จะเจอกับฉากหน้าตาสดใสแบบนี้นะคะในส่วนนี้เรียกว่าหมู่บ้านนะคะก็จะมี ผู้พิทักษ์นะคะหรือในเกมเนี่ยเรียกว่าวีรบุรุษนะคะให้เราอยู่7ตัวนะในเกมเลือกควบคุมนะคะพร้อมกับรถถังอีก1คันนะคะเปิดมาเจอตัวเยอะๆนี่ก็จะงงแบบเฮ้ยอะไรกันนะทำไมตัวเยอะแยะเลยแต่ที่จริงเกมเนี่ยเล่นง่ายกว่าที่คุณคิดนะคะ สไลด์ไปดูด้านข้างค่ะด้านข้างที่จะมีในส่วนของ NPC นะประจำหมู่บ้านของเราด้วยนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นร้านขายของค่ะร้านขายของนี้เนี่ยจะ แรนดอมของนะคะที่นำมาวางขายนะคะเปลี่ยนทุกๆ1ชั่วโมงด้านล่างเนี่ยจะมีเวลาบอกอยู่เห็นไหมคะ ค่าเงินในเกมเนี่ยแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะคะมีทองเพชรแต้มเพื่อนนะคะแล้วก็แต้มเกียรติยศไล่ตามลำดับเลยนะที่โชว์อยู่ด้านบนนะคะ วันนี้มีอะไรขายบ้างอ่ะ ไม่เอาไม่เอาเก็บตังค์ไว้ก่อน มีเงิน 40,000 เองนะคะในส่วนต่อมาค่ะเป็นการเจรไนเพชรค่ะเชื่อมต่อครบ3วันนะคะก็ได้3กล่องนะคะก็ ลองเปิดดูเลยดีกว่า โอ้โหนี่ได้เพชรเยอะว่ะ วันก่อนได้แค่อย่างละกล่องเองนะไม่ใช่วันก่อนนี้ได้แค่กล่องละ1เพชรเองนะคะดวงไม่ค่อยดีเลยอ่ะวันนี้ก็โอเคค่ะถึงในเรทที่รับได้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของ โมเวทค่ะกดเพื่อรับของได้เหมือนกันนะคะเราจะเลือกกดจาก NPC โมเวทก็ได้นะหรือว่าเข้าเจรไนเพชรและด้านล่างก็จะมีเมนูลัดเหมือนกันค่ะ หมุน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 อุ้ย ดูดวงผมสิ ได้ตั๋วทำลายล้างนะผมอยากได้อันเนี้ย กล่องชิ้นส่วนน่ะ นะหรือไม่ก็เป็นอันนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรค่ะ วันหนึ่งจะหมุนได้5ครั้งนะคะตามด้านขวามือล่างนะคะจะมี จำนวนระบุไว้นะคะอีก10นาทีนะคะจะหมุนได้อีก1รอบค่ะ ในส่วนนี้ค่ะคือต้นไม้ของอีดุนค่ะเก็บเกี่ยวผลตอนเช้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ได้ขาหมูมา10น่องรองเท้า10คู่ น้ำยาเร่งโตนะคะหรือ XP 1,500 นะคะ1อัน เดี๋ยวจะมีแนะนำนะว่าขาหมูเนี่ยกับรองเท้าเนี่ยใช้ทำอะไรนะคะโอเคเราก็ไปกันต่อ อันนี้ต่อไปจะเข้าในสู่ ส่วนของ แผนที่โลกค่ะกดที่การรบนะคะ นุกมาถึง chapter 3แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้จะ กลับไปที่ chapter 1ก่อนนะคะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็คือจะต้องมาผ่านจาก chapter 1นะมิดการ์ด สำหรับในเกมนี้นะคะก็จะ มีแผนที่โลกนะคะแบ่งออกเป็น9โลกนะคะแต่ละโลกก็จะมีด่านย่อยๆค่ะอย่างเช่นโลกมิดการ์ดเนี่ยก็จะมี chapter ทั้งหมด5ที่นะคะให้เราต้องผ่านไป ต้องผ่าน5ที่นี้ได้ก่อนนะคะถึงจะสามารถไปที่ chapter 2ได้นะก็คือ Alfheim นะคะโอเค เกม ไม่ยากค่ะเปิดเกมมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าหน้าตาไม่เหมือนกับของนุกนะคะเพราะว่าเมนูของนุกครบแล้วเปิดเกมมาตอนแรกๆเนี่ยจะมีเมนูไม่ครบนะคะเราก็จะต้องเล่นตามทางผจญภัยนะคะหรือว่า guideline ในเกมไปก่อนนะคะแล้วเมนูต่างๆเนี่ยจะค่อยๆโผล่ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการ สอน การเล่นเกมนี้ไปด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนี่ยค่ะที่นุกบอกว่าเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าขาหมูเอามาใช้ทำอะไรการที่เราจะลงดันนะคะต่างๆนะคะจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าผ่านทางนะคะเริ่มการรบเนี่ยเป็นขาหมู2น่อง อันนี้มาต่อสู้ให้ดูก่อน นะคะ อะจื๋ยงงไหมปุ่มอะไร ทำดีนะคะเกมนี้เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะมี ความไม่พร้อมนะก็สามารถกด หยุดได้นะคะก่อนที่จะกดเริ่มใหม่อันนี้มีระบบ auto ค่ะเราสามารถเอา auto ออกนะคะเราก็เล่นเกมได้เองด้วย ตามเกมมือถือที่ สร้างมาเพื่อรองรับความสะดวกสบายในยุคนี้นะคะ โอเค auto ก่อน จะดูเหมือน easy easy นะที่จริงแล้วเนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นแรกๆอะค่ะก็จะไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะตัวเกมเนี่ยจะเรียงลำดับนะคะการเรียนรู้ของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นง่ายไปก่อนนะคะจนถึงยาก ของรางวัลจะได้หลังจากที่จบเกมค่ะ ชนะได้ของนะคะก็จะได้เยอะหน่อยส่วนแพ้นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะก็อาจจะได้เป็นเงินรางวัลเล็กน้อยนะคะแต่ชนะจะได้โบนัสเป็นในส่วนของ XP ด้วย Random โอเค ก็จะต้องเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะผ่านครบทุกอันนะคะ แล้วก็ไปสู่ส่วนต่อไปนะคะ คือโลกต่อไปนั่นเองนะคะ ในส่วนของ quest ค่ะ อันนี้เป็น quest รายวันนะคะ ก็คือเราสามารถกดทำได้เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของ quest นี่จะ แตกต่างนิดนึง quest ไม่มีระบบอัตโนมัติให้เรานะคะ การทำ quest เนี่ยจะจำเป็นจะต้องเล่นเองนะคะ ดังนั้นผู้เล่นต้องเตรียมความพร้อมไปด้วย ชึบชับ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  <laughs> แข็งแกร่งมากนะคะเยียบีดของผม ชนะการรบแบบ easy มากเลยอะนะ ก็ บอกแล้วนะว่าเกมนี้มีการลงทุนเกิดขึ้น รับรางวัลก่อน หินเรียกวีรบุรุษ หินเรียกวีรบุรุษคืออะไรนะเดี๋ยวเราค่อยแนะนำกันนะคะในส่วนต่อไป ส่วนต่อไปค่ะคือหมวดวีรบุรุษนะคะ ทีมของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น 7 อาชีพด้วยกันนะคะ Warrior Rogue ค่ะ Archer นะคะ แล้วก็ Defender ค่ะ Wizard นะคะ Golem ค่ะ แล้วก็ Warlord นะคะ หรือว่า Knight นั่นเองนะคะ หินเรียกวีรบุรุษเนี่ย ถ้าเรากดใช้ไป ที่ผมได้มาเมื่อกี้นี้นะ เรียกปั๊บเนี่ยค่ะ จะได้มาเป็นวีรบุรุษนะคะ ตัวใหม่นะคะ นี่ เรากดที่ ดาบไขว้ๆนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Rogue นะคะก็จะมีโชว์มาแล้วว่า ในหมวดของ Rogue เนี่ย เรามี Rogue อยู่กี่ตัวนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ นะ การเติบโตของวีรบุรุษค่ะ นอกจากเราจะลงดันนะคะ เพื่อเก็บค่า EXP แล้วเนี่ย ยังมีทางลัดด้วยในการใช้ XP หลอดนะคะ หรือ XP แบบขวดนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงดัน กด เพิ่มไป 100 นะคะ เขาก็จะอัพขึ้นมาอย่างนี้เลย มีแบบ 1,500 ด้วยแต่เรายังไม่ใช้เราขี้งก <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ใช้กดออกก่อนนะคะ แนะนำนิดนึงว่า ผู้พิทักษ์นะคะ หรือวีรบุรุษเนี่ยเลเวลตันก็คือเลเวล30 นะคะ จะมีในส่วนการอัปเกรดด้วย สามารถตีบวก 5 ได้ด้วยนะคะ ตันที่บวก 5 นะคะ ตอนนี้ตัวนี้นุกบวก1บวก1อยู่นะคะ นี่เราก็เอาวีรบุรุษอื่นๆนะคะ มาตีบวกเพิ่มเติมได้นะคะ ยิ่งเราใส่เยอะเนี่ยก็จะได้อัตราความสำเร็จเยอะขึ้นด้วยนะคะ หรือเราจะเสี่ยงก็ได้ อันนี้ก็ 25% นะผมไม่เสี่ยงอะ่ะ ผมแตกไปหลายรอบแล้วนะ <laughs> เนี่ยค่ะ บางตัวก็ถ้าเกิดตัวดีๆหน่อยนะคะเอามาผสมกันเนี่ยก็จะทำให้ไม่ต้องใช้หลายตัวเนาะประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของวีรบุรุษนะคะพอเรากดไปเนี่ย มันก็จะมาในส่วนของหน้า skill นะให้เราเรียนรู้ว่า ผู้พิทักษ์ของเราเนี่ยมีความพิเศษอะไรนะ อย่างตัวนี้เนี่ยนุกชอบมากเลยก็คือ เรียกเขาแค่ครั้งเดียวเนี่ยเขาจะออกมา 3 ตัวเลยนะคะ ที่มาของคำว่าหมาหมู่ คือตัวนี้นั่นเอง ผมชอบอยู่แล้วลักษณะหมาหมู่เนี่ย เยียบีด ต่อที่เรียกวีรบุรุษค่ะ ตัวนี้นี่จะมีให้เรากด เรียกฟรีด้วยนะคะ วันละ1รอบนะคะ ก็มีเวลาจำกัดอยู่ตรงนี้นุกยังติดเวลาอีก7นาทีค่ะ ก็เมื่อคืนเพิ่งกดไปนะมันยังไม่ครบ ในส่วนของแต้มเพื่อนค่ะ 50 แต้มนะ ก็เรียกวีรบุรุษ 1-3 ดาวนะคะ แบบธรรมดาได้ วีรบุรุษพรีเมียมค่ะ อันต้องใช้ 50 ดาวนะคะอย่าง30 ดาวค่ะ ไม่เอาไม่ใช้ อันนี้อันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ เรียกวีรบุรุษ 3-5 ดาวนะคะ 11 คนนะคะ ก็ 250 เพชร นี่จะเป็นในส่วนของร้านค้าค่ะ สามารถกดซื้อเพชรได้นี่ผมโดนไปแล้ว นี่เลยนะ เด้งเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้ซื้อทันทีนะ ไอเราก็ใจง่ายนะ ทองเองก็ ซื้อได้เหมือนกันนะ ทองนี่จะใช้เพชรซื้อ เราก็ไปซื้อเพชรก่อนนะคะ พลัง action ก็ซื้อได้เหมือนกันนะคะ ผมโดนไปแล้วเนี่ย คุณเห็นผม 124 เม็ดไหม ซื้อแล้วนะคะ <laughs> ธรรมดาที่ไหนใช่ไหม อะค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของรถถังนะคะ รถถังเนี่ย อันนี้ก็คือต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่ารถถังสามารถอัปเกรดได้นะ อย่างตรงนี้เนี่ย นุกเลเวล6นะคะ เพิ่งผ่านเลเวล6มานะ ก็ขึ้นอัปเกรดได้ กดไปนี่เลเวลเพิ่มนะ อัปเกรด skill ได้ด้วย แต่ตรงนี้ยังอัปเกรดไม่ได้นะคะ อาจจะอยากทราบนะคะว่ารถถัง ส่วนนี้คืออะไรนะคะ คือรถถังเนี่ย จะเป็นตัวที่เรียกวีรบุรุษนะคะเข้าสู่สนามรบนะคะ ถ้ารถถังของเราเนี่ยโดนโจมตีจนเลือดเหลือแค่เลือดเหลือศูนย์นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยแพ้ด่านนั้นเลย เอาง่ายๆเราต้อง protect รถถังอะค่ะ ไม่ให้อีกฝั่งนึงเนี่ยโจมตีเข้ามาสู่รถถังของเรานะคะ เดี๋ยวนุกจะเล่นให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ลองแบบนี้ก็ได้ เอาไปด่านที่ผมติดอยู่เมื่อกี้เนี่ย ด่านโหดๆเนี่ย <laughs> วันก่อนนี่เล่นยันตีสองครึ่งนะคะ เล่นด่านนี้อยู่ประมาณ 20 นาทีเล่นไม่ผ่าน ก็ให้ระบบอัตโนมัติเล่นเองนะคะ เห็นหลอดด้านล่างไหมคะ ที่กำลังวิ่งอยู่นะคะ อันนี้เป็นหลอดมานาในการอัญเชิญผู้พิทักษ์ของเราออกมานะคะ ก็เราต้องรอนิดนึง แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอัตราการอัญเชิญต่ำแตกต่างกันไปนะคะ สูงต่ำแตกต่างกันไป อย่างตัว หมาป่านุกเนี่ยก็ใช้แค่1นะคะ ถ้า มานาเต็มแล้วเนี่ยก็สามารถเรียกได้เลยนะ ถ้าเป็นโกเลมก็จะเป็น3นะคะ จะมีเม็ดกลมๆเนี่ยอยู่ที่ด้านข้างนะคะตรงนี้ เราสามารถใช้ทางลัดนะคะ ใช้น้ำยาเนี่ย เติมมานา 100% ได้ด้วยนะคะ เสีย3เพชร ผมก็ไม่เติมผมขี้งกอยู่แล้ว แทนที่ว่าเพชรเยอะนะ ก็เนี่ยแหละ คือไม่ผ่านด่านนี้เลยโมโหไง ที่จริงมันมีวิธีเล่นค่ะ แต่ละตัว7ตัวเนี่ยที่เขาวางมาเนี่ยมันมีความสามารถนะคะ แตกต่างกันนะคะ อย่างยิงไกลเนี่ยก็จะชนะ อย่างพวก ต้นไม้เนี่ยก็จะแพ้พวกเวทวิสานะคะ meteor ที่ลงไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มันต้องเราต้องเรียนรู้อีกอะค่ะ ประมาณนี้ในการจัดทัพด้วยนะคะ โอเค ไปที่พื้นที่ก่อน เกมใจดีไหมเป็นไง แพ้ก็ได้ของ ในส่วนของเตรียมการรบเนี่ย เราสามารถที่จะจัดหมวดหมู่ได้นะคะ ว่าจะเอาใคร เป็นทัพหน้าทัพหลังอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อลงในส่วนของลงดันแผนที่โลก chapter boss อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค กลับก่อน ต่อไปเป็นแท่นบูชาวีรบุรุษค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำชิ้นส่วนนะคะ ที่ได้จากเทวสถานเทวรักษ์นะคะเทพรักษ์นะคะ มารวมกันเป็น1ผู้พิทักษ์นะคะ ตอนนี้นุกอย่างนุกมีโรกเนี่ยมีชิ้นส่วนอยู่ 10 ชิ้น ขาดอีก 5 ชิ้นเนี่ยก็จะสามารถมา เก็บ มาซื้อโรกตรงนี้ได้ 1 ตัวนะคะโอเค ที่เราเพิ่งพูดถึงไปก็คือเทวสถานเทพารักษ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เหมือน quest นะคะ ย่อยๆในเกมด้วยนะคะ เป็น quest อีกประเภทหนึ่งนะคะ ชั้น1เดี๋ยวลองลงให้ดูก่อนนะคะ ก็ตรงนี้แหละที่นุกบอกว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำว่ารองเท้าใช้ทำอะไร รองเท้าใช้สำหรับการลงเทวสถานเทพารักษ์นะคะ กดเสียรองเท้าไปก่อน2ข้าง นุกเคยผ่านมาแล้วชั้นนี้ก็ ไม่เก่งมาก มีทั้งหมดแต่ละเทวสถานเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ10ชั้น ชั้นหนึ่งเล่นได้วันละ3ครั้งนะคะ ถ้า ครบจำนวนแล้วก็คือต้องรอวันต่อไปเลย เมื่อเรานะคะสามารถชนะ ถึงชั้นที่10นะคะแล้วก็สู้กับ องค์เทพประจำ เทวสถานนั้นได้เนี่ย เราก็จะ ได้เทพมาเป็นเบด้วย <laughs> เรียกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะสามารถอัญเชิญเทพอะค่ะ ไปร่วมในการต่อสู้นะคะ ที่ดันหรือว่าด่านบอสอะไรก็ตามแต่ได้ด้วยนะคะ แต่ตรงนี้นุกเรียกสั้นๆว่าเรียกเทพไปเป็นเบ โอเคเป็นว่าเก็ตแล้วนะเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะบอกว่าเราขาดอีกเท่าไหร่นะเนี่ยแหละ เราก็เอาชิ้นส่วนตรงนี้ค่ะ ไปเรียกวีรบุรุษได้นะคะ ไปที่แท่นบูชาวีรบุรุษได้นะตรงนี้ เอามาแลกของนั่นเอง ในเรื่องของการต่อสู้ค่ะ จะมี2เมนูนะก็คือ Arena นะ Arena นี่ก็เหมือนเป็นการ PP นะคะ ก็ลองหาคู่ต่อสู้แบบรวดเร็วเลยนะ โอเค คนนี้เขาเลเวล4นะ ผมเลเวล6แต่ไม่แน่หรอก บางทีเลเวลน้อยๆเนี่ย ชนะเราเยอะก็มี เขาอัปเกรดของเขามาเพียบอะแล้วดูตัวเขาสิ เห็นไหม ดูสิเขาแข็งแกร่งอะนี่มันสาย PP ชัดๆเลยนะ มาแกล้งเรา ทำเป็นเวลน้อย ไอคนใจร้ายนะ ไม่รู้เจ้าตัวจะรู้หรอว่าโดนเราว่าหนักขนาดนี้ ออกก่อน นะ อันนี้ก็มาลง arena ให้ดูเนี่ย อันต่อไปค่ะ สงครามเกียรติยศนะคะ อันนี้เหมือน Tower Defense เราจะต้องปกป้องนะคะรถถังของเราให้ได้นะคะ แล้วก็โจมตีบ้านอีกฝั่งหนึ่งให้พังด้วย ลองเล่นให้ดูดีกว่า ที่ผมบอกไปว่าค่าเงินในเกมอะค่ะ จะมีทั้งหมด 4 ประเภทใช่ไหม ทอง เพชร แบบหนึ่งเต็มการลบนะ มีทอง มีเพชรนะคะ มีแต้มเพื่อน แล้วก็มีแต้มเกียรติยศ แต้มเกียรติยศอะค่ะ หาได้จากในสงครามเกียรติยศเท่านั้นนะคะ ถ้าเราชนะเนี่ย เราก็จะได้พวกแต้มเกียรติยศนะคะ มาประดับด้วยนะคะ แล้วก็แต้มเกียรติยศเนี่ยสามารถเอาไปแลกของแรได้ พูดง่ายๆเลยว่าสงครามเกียรติยศเนี่ยคือ ดันที่ใช้ล่าของแรนะคะ เรากำลังจะแพ้แล้ว สู้เขานี่ผมตั้งระบบอัตโนมัติไง คือแบบไม่ได้เล่นจริงจังอะคือถ้าลงมือเล่นจริงจังอะกลัวอีกฝั่งนึงจะแบบลบเกมไปก่อนไง นี่ไงเป็นไง เลเวล6เท่ากันนะตีมันไปลูก เยียบีด สู้มัน สู้เพื่อแม่ <laughs> โกเลมเจอโกเลมค่ะ แม่ของเขาก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะคะ แต่ละตัวนี่ก็ จะมีความพิเศษแตกต่างกัน อย่างของผมเนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าโจมตีรวดเร็วอะค่ะ ตอนเปิดตัวเขาจะหมุนไปได้นะคะ บางตัวนี่ก็ ทำให้ฝั่งหนึ่งกระเด็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องรอดู น่าเห็นไหม นะคะ เนี่ยค่ะจะได้แต้มเกียรติยศนะคะมา 100 นะคะ อันดับเราก็ขึ้นด้วย โอเค ต่อไปนะคือในส่วนสุดท้ายค่ะ ต่อสู้บอส จะมีทั้งหมดนะคะ 3 ส่วน นุกยัง ไม่ได้เคลียร์ด่าน 3-1 นะ ก็คือ chapter ที่ 3 ของนุกนะที่ยังค้างอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ปลดล็อกบอสประจำวันนะคะ อธิบายง่ายๆนะ chapter บอสเนี่ยก็คือ เป็น ในโลกอะค่ะของเกมนี้นะคะ เราจะสามารถ สุ่มเจอ chapter บอสได้นะ ในแต่ละโซนของโลกนะคะ เราสามารถเรียกเพื่อนเนี่ยมาช่วยสู้ใน chapter บอส ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งกระโดดเข้าไป fight ใน chapter บอสของเพื่อนนะคะ คนที่ทำความเสียหายนะคะ อันดับ1เนี่ยจะได้รางวัลที่1ไป ส่วนผู้ค้นพบเนี่ยก็จะได้รางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะ เป็นรางวัลแห่งการค้นพบนะคะ มีเวลากำจัด chapter บอสนะคะ แค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะสำหรับ chapter นี้นะ อันนี้ก็ยังไม่มีใครเจอ ในส่วนของบอสโลกค่ะ วันหนึ่งเนี่ยลงได้แค่5ครั้งเท่านั้นนะคะ จะลองลงดูไหม ดูน่ากลัวนะ เวลาเราลง บอสโลกนะคะ ก็ จะได้ของรางวัลนะคะ เป็นเพชร เป็นทองนะคะ ลำดับตามลำดับทุกอาทิตย์นะคะ เราก็ลองลงดู ผมไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่หรอก คือมันโหดมากเลยอะเดี๋ยวรอดูนะ เนี่ย ดูเหมือนกะโหลกใช่ไหม เหมือนกำลังจะตายใช่ป่ะ เหมือนเรามีความหวัง เดี๋ยวดูลมหายใจหอมสดชื่น พี่แกเริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะฮะ ลมหายใจหอมสดชื่น อื่นอื่น สวรรค์อยู่ไม่ไกลนะ โอเค ผมไปดีกว่า หนีก่อน ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมก่อน นี่แหละที่ทำให้ผมเสียตังค์นะ ผมไม่ยอมแพ้หรอก ในส่วนของ บอสต่อไปนะก็คือ ในส่วนสุดท้ายนะบอสประจำวันค่ะ หากสามารถขับไล่บอสประจำวันได้นะคะก็ในวันจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยจะได้รับชิ้นส่วนในการสร้างเครื่องสวมใส่นะคะตามที่กำหนดไว้นะคะแต่ในส่วนของวันอาทิตย์เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะคะสำหรับบอสประจำวัน ของที่ได้เนี่ยจะสุ่มมาให้เรานะคะความยากง่ายเนี่ยมีทั้งหมด4ระดับนะคะของรางวัลก็จะต่างกันออกไปนะคะตามความยากง่ายนะคะ แนะนำนิดนึงในส่วนของ chapter boss นะคะทั้ง3 chapter เนี่ยมันจะแตกต่างจากการลงดันธรรมดานะคะก็คือ เราเล่น chapter boss เนี่ย เราไม่สามารถ ค่ามานาของเราค่ะจะไม่สามารถฟื้นฟูได้นะคะคือมานาหมดแล้วก็หมดเลยไม่สามารถเรียก ผู้พิทักษ์นะคะหรือว่าวีรบุรุษเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ต้อง มีเพื่อนเข้ามาช่วยสู้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของเพื่อนนะคะมีคน ชวนเพื่อนเรามายอมรับก่อนนะเราเป็นเพื่อนกับคนอื่นง่ายนะคะอันนี้เป็นระบบเพื่อนใน Facebook ค่ะถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือจะสามารถได้รางวัลเป็นเพชรได้ด้วยนะคะ10 คนก็10 เพชรอะไรประมาณนี้นะคะเกมนี้เนี่ยต่อให้คุณไม่เติมเนี่ยคุณก็เก่งได้ถ้าสมมติว่ามีเวลาเล่นนะคะเราก็มีเพื่อนเยอะเน้นเพื่อนนะคะมันจะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ไปช่วยเพื่อนสู้กับ Chapter Boss นะคะแล้วก็ลุ้นของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของแต้มเพื่อนเนี่ยแต้มเพื่อนนะคะ แต้ม เพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะใช้ในเรื่องของการสุ่มวีรบุรุษนะคะหรือว่าซื้อของในร้านค้าเวทมนต์ได้ด้วยอย่างที่นุกแนะนำให้ดูตั้งแต่ตอนต้นเกมนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อน ตู้จดหมายค่ะ รางวัลจากโมเวทนะคะหรือว่ารางวัลที่เราได้เนี่ยก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะเราก็กดรับจากตรงนี้ นะคะ โอเค หลักๆแล้วก็มีประมาณนี้ค่ะที่จริง ตัวเกมเนี่ยนุกต้องบอกกันนะว่า ตอนแรกเนี่ย เข้ามาเนี่ยก็คืออาจจะแบบดูงงนิดนึงนะเข้ามามีตั้ง7ตัวเราจะคุมไหวไหมอะไรยังไงประมาณนี้นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะทางค่ายเกมนะก็คือ 433 Creative Lab นะคะก็คือทำตัวเกมออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็คือจะมีบทเรียนนะคะเป็น chapter นะคะสอนในเรื่องของการเล่นไปตามลำดับด้วยนะก็คือไม่ยากเลยสำหรับคนที่มาเรียนรู้ใหม่นะคะเอาเป็นว่า ใครที่สนใจนะคะอยากจะลองเล่นเกม Seven Guardians นะคะหรือภาคีผู้พิทักษ์นะคะวันนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะทั้งใน iOS App Store นะคะแล้วก็ Android Play Store นะคะเดี๋ยวนุกเนี่ยจะวางลิงก์ดาวน์โหลดนะคะแล้วก็ Facebook Fanpage ของเกมนี้นะคะไว้ใต้คลิปรีวิวคลิปนี้นะคะ เอาเป็นว่านุกก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ยังไงก็ฝากในเรื่องของการกดติดตาม Fanpage NSZ Channel ไว้ด้วยนะคะ ยังไงในโอกาสหน้าเนี่ย อันไม่ไกลนะคะ นุกจะต้องกลับมาพร้อมกับการรีวิวเกมนะคะ ที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆ